เห็นกูละสั่งสั่งมาเมื่อไหร่ก็ขอตายแต่เงินกูละสั่งสั่งคือกันลูกก็ได้
เออ
มันไปตายใส่ละลูกกูก็ได้เอ้า
คัน คันว่าฮอดนี่มันมาเลยดิ นั่น แต่มันผู้ให้ได้ไผ
ที่ได้ไปทหาร บัดหาก่อยไปทหารแล้วเฮ็ดจังไหนบัดที่นี่ บัดหามีบุญบังไฟผู้ใดที่ฟ้อนออกหน้าหมู่
นั่น
ไปบ่อยากไป
มันห่วง
บัดหาคนตายผู้ใดสิจันให้โลให้คนเล่นระบาดนี่
นั่น มันห่วงไฮโล
เฮ็ดจังไหนที่ บ่อยากไป
มึงให้เฮ็ดอย่างเอียนี่
แม่ หนูบ่อยาก
แม่มึงตายตี
หนูบ่อยากไปทหาร
มึงเป็นอย่างคือบ่อยากไปตอนนี้
ไปทหารมันก็บ่ดีเนาะ
มันบ่ดีจังใดกูที่เว้าสู่ฟัง
บ่ดีคนก็หลายๆจ้ะล่ะ
โอ้ยหลายที่เป็นหยังมีแต่ผู้ชาย
ผู้ชายก็มาเอาดอกก็ซื้อกินเอาก็ได้
ห่วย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  มีกิจกรรมให้เฮ็ดบ่เหงา นอนก็นอนพร้อมกัน
นอนน้ำกันจังไดบ่ก็บ่เอาคนหลายนอนบ่หลับ
กินก็กินพร้อมกัน
กินก็บ่เอามักกินผู้เดียว
เนี่ย เฮ็ดกิจกรรมยิงปืนก็เฮ็ดน้ำกัน
ยิงปืนจังไดก็มาสิเอ็ดเป็นคนก็หลายๆคนก็อยากอายด้วย
อาบน้ำแก้ผ้าพร้อมกัน
ไปอยุจัน
โอ้ย อีปอบมึงเอ้ยไล่มาบ่ไปบัดแก้ผ้าผัดไป
โอ้ยอีห่ามือ
ไปอยุเม
จะเป็นสัวซ้ำแล้วมาก่อน
เป็นตาดีฉันดอก
โคตรเสื้อนอนแนวพวกกูบ่มีผู้ใดเป็นกระเทยเด้อจะบอกให้
เอา ก็เจ้านั่นดิผ้าข่อยเป็น
อ้ายมึงเป็นกระเทยเดี๋ยวนี้
กูเป็นพ่อมันตัว
ไม่
โอ้ย
แม่มันตายก็เลยแต่งตัว หมู่พวกไปใส่เบิดล่ะ
จากจักยุใส่เบิดบู
ลูกมึงอยู่ใส่อีเนี่ยเอิ้นมาดู
อ้าวลูกไปหากินเงี้ยอยู่ทางไหนล่ะลูกเอ้ย
แม่มาแล้วค่ะ ยิบปอบก็ไม่กันยางซาซา
อ่า เขาอีเพื่อนสาว
แม่หวัดดีค่ะ
โอ้ยหวัสดีค่ะ
เอามาคือสวนสัตว์เถอะบัดนี้
ป้า
โอ้ยสวนสัตว์ยังค่ะหนูเป็นฮิปโปบอกค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะหวัดดี
เอา
แม่
ค่ะ
เขาจะยุ่งในบัดนี้แม่หนูคือมาข่มใจแท้
คนไหนลูกมึง
นี่เดี๋ยวคนนี่แหละคนสองกับคนสามนี่แหละเสียสีน้ำเงินเดี๋ยวลูกกู
กูลูกไผ่บาทนี่
คนสองลูกมึง
เนี่ยเนี่ยคนนี่กับคนนี่นี่สองคน
เอา สงสัยอีนี่มันได้พอได้เนาะ
เออ
กันไหนมึงเนี่ยผิดหวังเลย
เม
เอาจังซี่
เอาจังไหน
ซุ้มสูนี่ติดทหารบนบนนี่
ถือจับถือว่านี่
จ้า
โอ
จับได้ใบห้ยัง
มันใบหนังเกาะ
ใบแดง
ใบแดง เออ
เขาจับได้ใบแดงไหมมน
ใบแดงจ้าใบแดง
มณฑลทหารบกที่แปดร้อยห้าสิบ
โอ้ได้ใบแดง
แมนแม่
เอาจังซี่แม่ป่าจะมาเฮ็ดจังซี่
เพชรนี่หยังแม่
ฝึกความเข้มแข็งก่อนเขาจะไปทหาร
โอ้ยแม่หนูไม่อยากไปทหารแล้วไม่อยากฝึกอหย่างเลย
แม่นี่แม่นี่ทหารเก่าเด้
ทหารเก่า
เออ
ได้เป็นได้เป็นเมียทหารบอ
เออแม่เป็นทหารเลี้ย
ทหารเลี้ยเลี้ยหยัง
เลี้ยหึม
เลี้ย <laughs> แล้วแม่เคยเป็นโอ้ยเหี้ยนี่ มึงเป็นโอ้มึงท่านได้เถ่าซ้ำเขาบอกมึงเป็นมูกุติถึงทหารปีเดียวกันพัดสอง
ถือถือน้ำกันนี่ล่ะ
ทหารเรียกทหารหยัง
ฮะ
ทหารเรียกทหารหยัง
กูถือทหารอากาศ
ทหารอากาศ
พอดีละที่ได้ยิ่งนกพร้อม
ค่ายใด
ฮะ
ค่ายใด
ค่าย ค่ายยังใหญ่
ใครสีใครสีธัญญาบอกมึงน่ะนะ
จากกูก็บ่เคยไป
เอาเตรียมพร้อมเด้อบัดนี้เด้อ
เฮ็ดจังไหนได้
อ่าเฮ็ดได้ไหมแม่ฝึกทหารก้อนไปบ่
แมน
เออ
ทั้งหมดแถวตรง
ตก
ตรงตรง ทั้งหมดแถวตรง
ตก
วันทยาหัด
วันดี
อีปอบมึงเอ้ย จังซีจังซี
บอก
แม่เฮ็ดอะไรก่อ
นี่เขาเฮ็ดถูกนี่ขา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 
ยืนตรงไปอีนี่
จะเป็นบอกยาก วันทยาหัด
เอ้า
เรียบอาวุธ
อ้าว
ใช่ละอาวุธกูบัด
เรียบอาวุธตรงให้มันตรงให้มันตรง
อ๋อติ
เอาลงเอาลง
แม่เขาจะไปเฮ็ดจังสี่เรื่องอาวุธ เกิดขึ้นเป็นไงล่ะตัดหน้าบ่เด้อ
มันคือฟักลาบแท้
ซับดิ
เออ
เอา
เอาแม่
ทั้งหมดแถวตรง
ลง
ซ้ายหัน หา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  ซ้ายข้างใด
ใส่ตั้งแต่แม่
จะขึ้นหลายขาง
เนี่ยรู้จักใจหันทางใด
ซ้ายอยู่พูน
เออ
จะทุ่มหนีจะมันปึก
ฝึกเนาะ
ขวาหัน แม่มึงเอ้ย เอาหลักสูตรไหมหันมา หันมา
เอาบ่แม่นกูเฮ็ดซ้ายทางขวาติบาท
แม่มันเถือกบ่นี่แม่
หันขึ้นหันขึ้น
มนุษย์สิบ่ถือกซ่อมสติ
ต่อไปจะเป็นการนับเลข
อ๋อเนี่ย
ฮะ
แต่ใส่หันขวาให้
เออ
นับยังไง
เถือกอยู่
ต่อไปจะเป็นการนับเลข แต่ว่า ใครเป็นหัวหน้ายกมือขึ้น
หมูหนู หมู
หมู่อะไรคะ
เออมาทางหน้า
หมูวิหกน้อยออกแคลอสวัสดีค่ะ
หมูอะไรนะ
วิหกน้อยออกแคลอ
โอ๊ยมาวายากแต่
บ่รู้จักทีเดียวนี้
เอออ่ะพูดไหม
พอแล้วกัน
หมูหนู
เออ
วิหกน้อยออกแคลอพร้อมได้รับการฝึกแล้วค่ะ
เออ
ว่าคือคือแท้
โอเคถอยไป
ได้จ้ะ
ต่อไปจะเป็นการนับแบบทหารแบบหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เออ บ่ยากบ่ยาก
เออเอาไม้ลงเอาไม้ของผู้หมวดคนเดียว หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสามสี่โอเคนะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
ให้คนอื่นนับด้วย
สองสามสี่กูก็ว่าผิดมองใดเอา
ให้คนอื่นนับด้วยเข้ามาสี่ห้าคนนู่น
อ๋อ ได้
เออ
หนึ่งสอง
สามสี่
โอ้ย
มันประคบบ่
อีนั้นมันจะไม่ได้พูด
สาม
สี่
อ๋อจังแมนพูดไม่ได้กินข้าวมาหรือไงการเป็นทหาร
สีเบาจัง
พูดยังไงนั่น
มันต้องเข้มแข็ง
เหรอ
หนึ่ง
โอ้
สองอย่างนี้
เออ
โอเคไหม
จ้าจ้า
หนึ่ง
ไม่ไม่มาสวกปากแห้งแจก
กูว่าแล้ว
มาหนึ่งแม่นแท้
เอาก็ว่าหนึ่งสองวางสี่เนาะ
เออรุนแรงจริงเอาแบบนี้
ได้
เอามาเร็ว
ครับผม
เอา
หนึ่ง
นายโยเป็นอะไร
ต้องโอีหลีเต
มันยังมีเสียงแหลมออกมาอยู่
เอาเสียงเบสอย่างเดียวกีตาร์ไม่ต้อง
สอง
โอ้ยบอกก็มาเปลี่ยนเบิ้งแม่นี่ที่ไปฟังสอง
เออนี่ตัวอย่าง
สอง
สาม
สาม สาม
สอง
ต่อไปเป็นการนับแบบสามชา ไม่มาโดนปากใครคนนั้นต้องพูด
เฮ็ดจังไหนละบาทนี่
ยุคทหารขนาดสามชายติ
อ่าจังหวะสามชามาอาจารย์
หนึ่ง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  สามสองสามสามสาม
สาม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 
สองสองสอง
สามสามสาม
สองสองสาม
สามสาม
หนึ่ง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 
สามสาม
โอ้ย อีปากเนี่ยมึงกูคือพ่อไดน้ำจักเทีย
กูจะไปอยู่
กูซีเป้าจนว่าข้อแหงเบิด
เอาใหม่ เอาใหม่อีสี่ยังไม่ได้พูด
โอ้ย
หนึ่ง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  สอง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 
สาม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 
สี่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 
โอ้ย
แม่มึงนะนี่
จะเป็นมักสี่
มึงดิจีพ่อจีแม่มึงก็เรียกกระดอดแท้
แม่ไม่ได้เว่าเนาะ
ไม่ไรโพด
เอาใหม่ทั้งหมดแถวตรง
โอ๊ย
ทั้งหมดแถวตรง ให้พูดชื่องูมาคนละหนึ่งชื่อ
งูเห่า
ไม่ต้องหัว
งูเห่า
เข้มแข็ง
งูเห่า
งูเสง
งูลีโอ
ไอ้
มันบ่มีดอกอีห่ามึง
ไม่มีไม่มีงูลีโอ
กับบริษัทเดียวกันนี่อีลีโอ
เอาไหม
งูทำทาน
งูทำบุญ
โอ้ยทำบุญใช้เดี๋ยวนี้
งูทำบุญไม่มี
อีนี่ก็คือทำท่านกับบ่ได้ตี
เอาไหมเอาไหม
บอก
ต่อไปเป็นการวันนี้เรามาไลฟ์สดของแตงโมแซ่บเวอร์
จ้า
ให้พูดลักษณะของแตงโมแต่ห้ามมีคำว่าแตงโม
เอา
บอกอะไรก็ได้ที่เป็นลักษณะพูดแล้วรู้เลยว่าคือแตงโม อ่ะ อ้วนตึง
ทุ่มกี
ทุ่มกีหรือทุ่มกี
ทุ่มกีเห็นไหม
ทุ่มเฮ็ดนะเต้
ผัวเกาอุดร
หยุด สุที่เศร้าเล่นตลกเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยว อีนี่ไม่ได้บอกคุณลักษณะอยู่
สิไปทหารยังคือมาหาแต่งหญิงซุ่มกับเทย
แม่ครับ
โอ้ยสิมาตีทหารยังไง
บ่ท่านได้หอดมือแหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่ไม่ได้บอกลักษณะเจ้าอยู่
ลักษณะบอกมาอีปอบ
มันต้องนี่มองหัวอยู่นี่เด้ มองหัวอยู่นี่
แม่
หัวหยังกูว่าได้เตรี
โอ้โหกิ้ว
แม่โคเรื่อง
กูว่าได้เตรียมไว้ได้ยัย
เต้
เอาไหม ผัวอุดร
หีเหม็นตี
ป๊าดสู้เอาไม่ยอดมาหันอีกทีซุปเบส ก็เห็นว่าตัวกุยอย่างอยู่นี่
อันอันผ้าผู้ใดมากก่อนนั่น
จะไปไหน
ลูกชายสิไปทหารมาส่งสู้สิไปทหารอย่างไรสู้ก็เป็นยังสันสิมาไปผมยาวอย่างอยู่นี่
เอาซุ่มคอยไป ซุ่มคอยไปพัดสองอันนี้ไปพัดหนึ่งบ่นี่คือไปเร็วแท้
ครับผม
พฤษภานี่บอก
พัฒนา
ไปเดือนพฤษภานี่บอกไอ้
ไปเดือนเมษานี่แหละครับผม
เดือนเมษาติเขาจับเดือนนานี่บอก
ครับ
โอ้ยแต่ละต้นศาสตร์กระเทยจับทหารเดือนนานี่
หนีนะสุสิว่าเป็นทหารอหย่างอยู่หนีเพราะมีบอกแม่นจากปาก
มาหาไผนี่
นั่น โดยเฉพาะบอกรวบผมนั่น
บักใดล่ะ
บอกเทม
มันนี่หมอ แม่ให้หนูถามแม่มันไปคัดทหารมันคือว่าพานบอกดู
โอ้ยอย่าว่าทหารเถอะ
หมอ เขาคือว่ามันเป็นทหารบอกกูด้วย
เป็นอย่าง มึงสิมากูเป็นอย่าง มึงมามาดูสิ
ประมาณแล้วจ้าน้องทหารเปรม
เอ อ
โอ้ย จะจะว่าเป็นทหารพัดหนึ่งพัดสองเท่านี้คันเขาไปนี่เขาเป็นผู้หมวดได้ได้เท่าปะนี่
เดี๋ยว